วันนี้มาเป็นนางทุงสะเทวีค่ะ เป็นนางสงกรานต์ของประจำปีนี้ให้ไอคอนสยามค่ะ ก็มาเขาเรียกว่าอะไรมาประชาสัมพันธ์แหละค่ะว่าวันนี้เริ่มพิธีแล้วนะคะ เทศกาลสงกรานต์ของไอคอนสยามค่ะ
ความรู้สึกที่ได้ใส่ชุดไทยจัดเต็มแบบนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ชอบอ่ะชอบอยู่แล้วเป็นคนชอบอะไรที่เป็นแบบไทยๆอยู่แล้วด้วยอย่างเงี้ยพอได้นุ่งปั๊บก็ยิ่งรู้สึกว่าแบบ สวยภูมิใจมากๆ เครื่องประดับก็เป็นแบบของเก่าเป็น antique เลยอะค่ะตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5ด้วยก็ยิ่งรู้สึกแบบว้าวเข้าไปอีก
เรามีความรู้เกี่ยวกับนางทุงสะเทวีมาก่อนยังไงไหมคะ
คือโบอะเคยเป็นเมื่อ6ปีที่แล้วนางทุงสะเทวีก็คือเขาจะเป็นตัวแทนของความอุดมสมบูรณ์ค่ะ
เห็นครูไก่กับครูบิ๊กบอกว่าตอนแต่งตัวถามตลอดเลยว่าผ้านี้อะไรยังไงความสนใจยังไงบ้างคะ
ใช่ ชอบค่ะชอบผ้าเขาเรียกว่าผ้าแบบ ผ้าโบราณเนาะแล้วก็วิธีการทอวิธีการถักอะไรของเขาเนี่ยค่อนข้างจะมีความละเอียดมากกว่าในสมัยปัจจุบันจะมีทั้งลายที่หวานแล้วก็ลายที่เท่แต่โบจะไม่ได้รู้รายละเอียดเยอะหรอกแต่แค่รู้สึกว่าโอเคเราชอบแบบนี้เราชอบแบบความที่เขามีที่มาที่ไปของแต่ละผืนเนี้ยค่ะ
อย่างชุดที่เราใส่อย่างเงี้ยหมายถึงว่าเราต้อง fitting อะไรก่อน
ก็ มี fitting ค่ะแล้วครูเขาก็ถามว่าอยากได้เป็นแบบนี้หรือว่าปิดพุง ก็เลยบอกว่าเปิดพุงไปเลยเพราะว่าเราเป็นตัวแทนความอุดมสมบูรณ์
เราก็ เราก็เลยจะสิ่ง
อ๋อแปลว่าเขาก็มี request กับทางเรานิดนึงว่าเอ้ยอยากได้
ให้เราเลือกว่าเรา
ใช่ใช่แต่สุดท้ายแล้วครูเขาก็จิ้มมาเป็นชุดนี้เหมือนเดิมค่ะ
ชุดสไตล์แบบ
<laughs> ขอให้เราเลือกแบบไหนก็ตาม
โดยส่วนตัวชอบไหมกับการแบบใส่ทรงแบบ
ชุดไทยใช่ไหมชอบชอบมากๆก็คือ จริงๆชุดไทยเป็นอะไรที่รู้สึกว่ามันละเอียดอ่อนแล้วมันก็สวยมากๆแล้วหลายๆสีหลายๆดีไซน์ คือชุดไทยเนี่ยต่อให้เป็นไทยโบราณนะคะใครก็ตามที่นุ่งอะค่ะจะดูสวยหวานหมดเลยอะไม่รู้ทำไมแต่ว่า มันจะมีความแบบส่งคนใส่สุด
เพราะอย่างชุดนี้ก็มันก็ถือว่าโชว์
ออร่า
ๆเนาะ
คุณโชว์
สวยสะพรั่งเลย
ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะคะ
เนี่ยไงเนี่ยอย่างนี้ไง
มีหมดเลยเครื่องหัวแบบ
เมื่อกี้ตอนเข้างานก็นั่งเสลี่ยงไปเลยนะคะลอยไปเลยนะ
ใช่ค่ะใส่เสลี่ยงไป สูงมากเสลี่ยงสูงมากสั่นด้วยเสลี่ยงสั่นด้วย
สวยลอยมาตาม
ใช่เพราะว่านางทุสะเทวีปีนี้ค่อนข้างสมบูรณ์
อ่า
เขาก็จะสั่นนิดหน่อย
เราเกรงไหมคะตอนนั่งเราเกรงไหม
นิดนึงเพราะว่าอยากให้ทุกอย่างมันออกมานิ่งเอาเสมือนว่าเราไม่ได้กลัวอะไรใช่
เชิญชวนคนมาเที่ยวสงกรานต์ที่นี่
ชวนหน่อยเที่ยวสงกรานต์ไอคอนสยาม
ได้ค่ะ ก็เชิญชวนนะคะโบเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะรู้แล้วแหละว่าทางไอคอนสยามเขาจัดเต็มจริงๆ ก็คือถ้ามาตัวเปล่าก็สามารถเล่นสงกรานต์ร่วมกับพวกเราได้เลย เขามีอุปกรณ์ให้ มีห้องอาบน้ำให้ ห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าให้ มีแป้งเปิงมีทุกอย่างค่ะเครื่องสำอางก็คือใคร เล่นน้ำแล้วอาจจะเหมือนลักษณะจมน้ำปากซีด ก็เติมปากกันได้เลยนะคะเขามีหลายแบบให้เลือกเลยค่ะ อ๋อแล้วก็ที่สำคัญสำหรับใครที่มาเป็นครอบครัวนะคะ ก็มีมุม Family เด็กน้อยก็คือปลอดภัยแน่นอนค่ะ